เปิดแล้วอุ้ยหมุนแน่เลยอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่หมุนเฮ้ยหมุนแล้ว เฮ้ยหมุนแล้วบินแล้ว บินไปแล้วปล่อยเลยนะหนึ่งสองสาม บินไปแล้ว
บามบามบาม เหมือนว่าจะเห็นแล้วพามพามพามโอ้โอ้ยโอ้ยแล้วพามพามพามโอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบตก เกือบตก
ป้าหนูตีลังกาได้แล้ว
ใช่ กระโดดอยู่นั่นแหละกระโดดอยู่นั่นแหละ มันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ มันเป็นคอปเตอร์หรือเปล่านะ โอ้ยของมันมาแล้วก็เลยกระโดดดีใจแบบนี้นี่เองนะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูซิว่าอะไรลองทายดูซิว่าในนี้มีอะไรเป็นกล่องเซอร์ไพรส์ ที่สั่งมาใช่เหรอ
พัดลม
พัดลมหรือเปล่านะ เอาแล้วเราจะมาแกะกันแล้วหรือว่ายังไม่แกะดีโอ้ย
แกะ
แกะตรงไหนก่อน เออ น้องๆที่ดูแล้วใช้คัตเตอร์ก็ต้องระวังด้วยนะครับแกะเลย
เมื่อวานหนูก็โดนลวดไหลไปทีนึงแล้ว
ใช่ไงไม่ระวังไงอ่ะแกะมา
เออ
เอา เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูหน้าดิโอ้ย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 ไม่ค่อยดีใจเลยอ่ะ อืม
มันคือพัดลม
เฮ้ยคอปเตอร์
เฮ้ยแล้วไปก็ทำมาสองอันน่ะ
เอ้ยมันมีสองเครื่องด้วยอ่ะคอปเตอร
ป้าเรามาเล่นด้วยกันไหม
์ เออเล่นเลยโอเคนี่นะครับครับเป็นคอปเตอร์อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูมันเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะเอาละครับเดี๋ยวเราจะมา แกะมาเล่นกันดูว่ามันเล่นยังไงนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราห้องมันเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นอันเดียวนะครับทีละอันนะครับ
ป้า นะครับเอาไปให้ถึงตรงนั้นเลยอะ
เอาแพงเลยใช่ไหม
เอาเอาตรงดาวอะ
เอ่ออันนี้คือแกะมาก็จะมีสายชาร์จให้หนึ่งเส้นนะครับนี่สายชาร์จอันนี้นะครับใช่ไหมแล้วก็
เวลาแบตหมดก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งแล้วก็ชาร์จได้
เหรอใช่เหรอลูก
พอทิ้งแล้วไม่มีเล่นเลย
แล้วก็อันนี้นะครับแนะนำว่าเวลาเล่นเนี่ยคือเราต้องระวังใบมันมันมัน ถูกลูกตานะครับทีนี้เวลาเล่นก็คือควรจะมีผู้ใหญ่คอยดูแลนิดนึงนะครับนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเขาบอกว่าให้เราเล่นแบบว่าทำยังไงนะลูก
เปิดสวิตช์
เปิดสวิตช์ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ย
แล้วก็
แล้ว
ดิ
แล้วแล้วตรงเนี้ยคือข้างล่างครับเขาจะมี เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับเซ็นเซอร์เวลามันมีของมันมีมือเราหรือว่าของอะไรอยู่ข้างล่างมันจะมันจะมันจะบินขึ้นไปอะครับเดี๋ยวป๊าป๊าก็ไม่รู้เป็นไงเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ
ป้ากล่องมาลองไหม ป้า กล่องนี่ลองไหม
อ่ะเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนลูกมา เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วทำไงดี เฮ้ยหนีนะหนีดีๆโอ้ยน้องโฟนหนีไปไหนแล้วไม่รู้โอ้ย แอบแล้วแอบ
หนูไม่กล้าเปิดกลัวมันบินน่ะ
อ่ะอ่ะมันต้องบินเนี่ยนั้นแล้วนั้นทำยังไงอ่ะ
เปิดให้หน่อย
ไม่เห็นมีแบตเตอรี่เลยแบตเตอรี่อยู่ข้างในอ๋อ อ่ะเปิด
ป้าเปิดให้หน่อย
เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่ไงเซ็นเซอร์สองอันแล้วก็สายชาร์จนะครับ เฮ้ยติดแล้วอ่ะ
ยาฮู
เอหมดหรือว่าเนี่ยแบต แบตหมดปะเนี่ย เอเหมือนแบตจะหมดนะอย่างนี้
ไม่เกี่ยวนะ
แบตหมดแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกอันนึงมาต่อเอามาเปิดเล่นดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้อีกอันนึงอ่ะอันนั้นเหมือนแบตจะหมดไม่มีไฟนะครับ
มีอีกอันนึงมีไฟ
แต่ว่ามันแบตมันหมดไงลูก
แต่ว่าไฟมันก็ยังติด
เดี๋ยวลองอันนี้ดูซิว่าจะได้ไหมโฟน ให้น้องโฟนเปิด น้องโฟนเปิด โฟนเปิด
ป้าเปิด
กลัวเหรอเอาเปิดเปิดอ่ะป๊าจับให้อันนี้เร็วเปิดให้เพื่อนๆดู ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเร็ว
กลัวมันมาป้ากลัวมัน
นี่เปิดแล้วอุ้ยหมุนแน่เลยอ่ะเฮ้ยทำไมไม่หมุนเฮ้ยหมุนแล้ว เฮ้ยหมุนแล้วบินแล้ว บินไปแล้วปล่อยเลยนะหนึ่งสองสาม บินไปแล้วว้ายมันจะลงมาแล้ว บินไปแล้วบินไปแล้วบินไปแล้วโอ้ยโอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโอ้ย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 เดี๋ยวเราเราปิดไฟ เฮ้ยเอามือไปลองแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้ว
ป้าก็
โอ้โอ้ตกแล้วพังวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ โอ้โหตกเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองใหม่
พังอ่ะ
ไม่พังหรอกลูกมันคงมีเซ็นเซอร์หรือว่าอะไรอยู่แหละเราเล่นไม่เป็นเองเดี๋ยวเราเปิดแล้วปิดใหม่ ปึ๊บ เป็นแล้วนี่ไงโฟนอ๋อมันมีเซ็นเซอร์อยู่เวลามันกระแทกแล้วมันจะหยุดนี่ไง ปล่อยแล้วนะหนึ่งสองสามอู้ โอ้ยตอนกลางคืนสวยเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย โอ้ยตอนกลางคืนสวยเลยโอ้ โอ้โอ้เหมือนดิสโก้เทคเลยโอ้ โอ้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 ยหมุนติ้วหมุนติ้วโอ้ โอ้ยโอ้ยลงมาแล้วขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยเยอะอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้แล้วมันอยู่ข้างบนลูก ไม่ยอมออกมาแล้วโอ้ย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 ทำไงดีต้องรอรอ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาลงมาเร็วๆ
มันไม่ยอมลงนะลูก มันอยู่ข้างบนแล้ว ไม่เป็นไรมันมีไอ้นี่ไงมันมีของอยู่ไงเซนเซอร์มันก็เลยคิดว่ามีของอยู่ข้างล่างก็จะบินขึ้นไปไงเดี๋ยวเรารอมันลงบินลงมาเดี๋ยวมันก็บินลงมา อ้าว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  เอาใครปิดไฟเนี่ยกลายเป็นดิสโก้เทคแล้ว โอ้โอ้โอ้ เป็นดิสโก้เทคแล้วเป็นดิสโก้เทค โอ้โอ้ โอ้มันไม่ยอมมันไม่ยอมลงมาใช่มันก็รอมันอยู่เนี่ย
ว่าเป็นคนค่ะ
เดี๋ยวมันก็ลงมาลูกใจเย็น โอ้เป็นดิสโก้เทคเลยอ่ะ นี่นี่นี่หมุนติ้วหมุนติ้ว นี่หมุนติ้วเลย โอ้โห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 มันมันมันน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีเหมือนมีของอยู่ข้างบน โอ้โหโอ้ยอ่ะเปิดไฟก่อนเดี๋ยวป้าลงมาให้ เดี๋ยวป้าจะปีนขึ้นไปเอามานะครับ อ่ะป้าปีนขึ้นมาแล้ว เฮ้ย หยิบไม่ได้มันไปไหนแล้ว วันนี้วันนี้ก่อน หยิบไม่ถึง หยิบไม่ถึง โอเคหล่นแล้วนี่ครับหยิบลงมาแล้ว คือเวลาที่เหมือนกับมันกระแทกอ่ะมันคงมี เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย มีขี้ฝุ่นติดมันคงม
ปิดหน่อย
ี มันคงมี
ปิดเลย
มันคงมีเซ็นเซอร์อะไรที่แบบประมาณ
เฮ้ยแบตหมดเหรอ
ไม่หมดหรอกเวลาเขากระแทกแล้วเขาจะหยุดไงเหมือนกับเป็น protect ตัวเองหนูลองปล่อยดูเองไหมไม่แมนจับอย่างนี้เดี๋ยวป้าสอนให้นี่ อ่ะหนูจับหนูจับอย่างนี้แล้วป้าปล่อยมันต้องทำอะไรจะได้เล่นเป็นนี่ไงเร็วมาเร็ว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 เล่นให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้หนูจับแล้วเดี๋ยวหนูพอมันหมุนแล้วหนูก็ปล่อยทำอย่างนี้ ทำสูงสูงไม่ต้องกลัว จับข้างๆดิจับข้างๆเออแค่นั้นแหละ
หมดน่ะ
เพราะนี่พอเวลามันหมุนหนูก็ปล่อยไปธรรมดาไม่ต้องทำอะไรเลยมันไม่เป็นไรนี่ไงเดี๋ยวจะสอนให้เราจะได้รู้ว่าเล่นยังไงไงลูก
หนูอยากเล่นอันนั้นน่ะ
อันนั้นมันแบตหมดไง
แบตแล้วให้มัน
อ่าหนูจับไว้ก่อนนะ จับไว้อย่างงี้จับไม่ต้องจับไว้ก่อนอ้าว อ้าวหนีไปอีกแล้ว เอามานี่ก่อนดิมันไม่เป็นไรจะหนีไปทำไมเราดีจะสอนให้เล่นไงจะได้เล่นเป็นจับไว้แบบนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่อันตรายลูกแต่เราต้องลองรู้วิธีเล่นไงลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันหมุนแป๊บนึงอ่ะหนูก็ปล่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยไม่เป็นไร อะไรเลยกันดีๆเลย เออจับแค่นี้นะ มันไม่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 โดนมือไม่โดนมือเออโฟนจับไว้แค่นี้โฟนจับไว้แค่นี้ไม่โดนมือลูกปั๊บเดี๋ยวปั๊บเปิดสวิตช์หนึ่งสองสามอย่าเพิ่งปล่อยนะ เดี๋ยวพอมันให้มันหมุนก็อ่าโอเคไหมไม่เป็นไรอ่าโอเคหนึ่งสองสามปล่อยปล่อยยาฮูเดี๋ยวโฟนเล่นไปแล้ว ขึ้นไปเลย นี่นี่นี่มันก็หมุนอย่างนี้แล้วถ้าเรา เป็นดิสโก้เทคไปเลยปิดไฟนี่โอ้โหสวยมากนี่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนี่มันลงมามันจะลงมามันจะลงมาเอาเป้ามือดันไว้นี่จนขึ้นไปจนขึ้นไปจนขึ้นไปเลยจนขึ้นไปโอ้โหสวยมาก โอ้โหโอ้โห โอ้โห ว้าว มันมากมันมาก นี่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 จะลงมาอีกแล้ว
มันเริ่มลงมาแล้วว่า
ใช่แบตมันจะหมดมั้งเนี่ยเออแบตมันจะหมดแบตมันจะหมด แอว ตก มาตรงนี้แล้วแบตหมด แบตหมดแบตน่าจะหมด เอาใหม่ไหม อ่ะ เอาใหม่มาปล่อยใหม่มา เนี่ยจับดีๆสิมันไม่เป็นไรโถ ง่ายๆลูกอ่ะหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวป๊าจะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะอย่าเพิ่งปล่อยนะ จับไว้ก่อนนะ อ่าปล่อยหนึ่งสองสามปล่อยเลยปล่อยเออ แบตหมดแบตหมดแบตหมด แบตหมดแบตหมดแบตหมดเอ้ยมันไม่ยอมขึ้นมันไม่ยอมขึ้นแบตมันจะหมด มันแบตมันจะหมดไงโฟน หมดแล้ว <laughs> สนุกมากเลย เพื่อนๆไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับสนุกดีนะครับ สนุกไหมลูก สนุกไหม
สำหรับคลิปนี้น้องฝนก็ได้เวนะ
<laughs> โอ้สำหรับคลิปนี้โอเคแล้วครับนี่สนุกมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สนุกมากเลย โอเค อย่าลืมอะไรลูก
อย่าลืมกดติด
ติดตามนะคะจะมาป๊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 ากับน้องโฟนก็ต้องขออะไรขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยดิบ๊ายบายเพื่อนๆกันบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามน้องโฟนนะครับสนุกมากเลยนะครับไปซื้อมาเล่นกันอีกเดี๋ยวรออันนั้นชาร์จเต็มจะมาเล่นใหม่ขอบคุณมากครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ